บริษัทอิตาเลียนไทยมอบเงินเยียวยาเบื้องต้นศพละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะโดยมอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองครอบครัวค่ะหลังจากที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่โครงสร้างและคานปูนของโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองบริเวณถนนพระรามสองพังลงมาทับรถเมื่อวานนี้นะคะล่าสุดช่วงเช้าวันนี้ญาติได้เดินทางเข้ารับร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองร่างนะคะโดยจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่โครงสร้างและคานปูนของโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์หมายเลขแปดสิบสองพังถล่มลงมาทับรถนะคะและจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสองคนนะคะคนแรกก็คือนายสมพงษ์ศรีสุขและอีกคนหนึ่งก็คือนายสราวุธเวชการนะคะโดยช่วงเช้าวันนี้นะคะญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนค่ะก็ได้ไปติดต่อขอรับศพเพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะโดยร่างของนายสมพงษ์ศรีสุขนะคะจะถูกนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะส่วนร่างของนายสราวุธนะคะจะถูกนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสระแก้วค่ะโดยในช่วงเช้าวันนี้นะคะก็มีตัวแทนของบริษัทอิตาเลียนไทยค่ะที่ได้เดินทางไปเพื่อที่จะมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตครอบครัวละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะซึ่งยังไม่รวมถึงเงินเยียวยาอื่นๆตามกฎหมายค่ะและตัวแทนของบริษัทอิตาเลียนไทยนะคะจะไปร่วมงานศพของทั้งสองครอบครัวด้วยค่ะ